คุณผู้ชมฮะพามาดูน้องหมาตัวนี้หน่อยชาวเน็ตแห่เข้าไปดูปุ๊บบอกเลยว่าต้องมอบรางวัลตุ๊กตาทองฮะ
น่าสงสาร หมาใครไม่รู้พิการ ขาลาก
ต้องบอกว่าโปรดติดตามตอนต่อไป น่าสงสารหรือน่าเอาไปปล่อยวัด
น่าสงสารจังเลยลูก มาจากไหนเนี่ย
มันเดินยังไงวะ
พิการขาข้างเดียว
เอาไฟเข้ามาได้ เอามาได้ไงอ่ะหมามาได้ไง
หมาใครไม่รู้
น่าสงสารจัง
มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นอันนี้เจ้าของคลิปเขาโพสต์เอาไว้คุณผู้ชมแล้วจังหวะนี้คอยดูนะนึกว่าน้องเป็นอะไรอ่ะใครเหยียบจน
น่าสงสารมากเลย
โอ้โห
น้องขาพิการหรือเปล่า
รถชนแน่เลยอ่ะ
เดินลากแบบนี้นะครับสักพักหนึ่งจับตาดูดีๆฮะ พอไปถึงเกือบจะไปสุดซอยตรงนั้นน่ะน้องหมาตัวผู้สีออกน้ำตาลอมดำตัวนี้เขาก็ลุกขึ้นเดินปลอเลย
บ้าบอ
เอาจริงๆเห็นไหม <laughs>
อ้าว จกตาโถเอ้ย
จกตา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เมื่อกี้อุตส่าห์สงสารเนี่ยจะพาไปโรงพยาบาลสัตว์ทำขาเทียมแล้วเนี่ย
หลายคนบอกว่าเล่นใหญ่รัชดาลัยขนาดนี้ต้องมอบรางวัลตุ๊กตาทองให้แล้วบางคนบอกว่ารางวัลนักแสดงนำเยี่ยมต้องเข้าแล้วหรือว่าบางคนก็แซวน้องบอกเนี่ยการแสดงขั้นปรมาจารย์เลยนี่แต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงนะครับคุณผู้ชมบอกว่าหมาตัวนี้เลี้ยงไว้เองแล้วเลี้ยงอย่างดีอยู่ดีกินดีเข้าบ้านอาบน้ำหาเห็ดหาหมัดให้ทุกวันเลยแต่ว่าอาการที่น้องเขาเป็นแบบนี้ไม่ได้ดราม่าเล่นใหญ่นะน้องเขาคันขาเฉยๆพอเขาคันขาก็ต้องลากไปกับพื้นให้มันหายคันพอหายเสร็จปุ๊บก็ลุกขึ้นมาเดินตามปกติโอ้โหแต่ถ้าใครไม่รู้มาดูอีกทีอดสงสารไม่ได้คิดว่าโดนรถเหยียบมาฮะ
อื ม เรื่องราวนี้หนุ่มๆดูเอาไว้เลยนะถ้าอายุ 60 70 80 แล้วทำตัวแบบคุณตาเขานะคะ อยากให้ทำตัวแบบนี้แหละชีวิตจะได้ครึก้ครื้น
โอ ยมันดูกระชุ่มกระชวยจริงๆเลย
โอ้โห แรงมีเท่าไหร่ใส่ไปให้เต็ม
ทางด้านซ้ายคือคุณจิตดี
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
คุณนี่
คือสายตาของคุณตาเนี่ยสบตานางรำอยู่ตลอดเลยนะคะนี่คือถนนคนเดินเมืองบัวใหญ่คุณตาวัย 80 คนนี้ควงสาวเต้นได้แบบว่าโอ้โห สุดสวิงริงโก้จริงๆคุณผู้ชมไม่รู้ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนนะคะซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการจัดงานคล้ายๆกับว่าเป็นตลาดย้อนยุคบัวใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาออกร้านกันมีหลายร้านเลยค่ะแต่ว่าไฮไลท์เมื่อวานอยู่บนเวทีนี้คนอื่นเขาก็เต้นกันคุณตาเนี่ยกลัวที่ไหนสองสาวนั้นรวมกันยังไม่ได้อายุคุณตาเลยแต่สเต็ปคุณตานี่คือกินขาดนะคะ
ครับ อายุเป็นแค่ตัวเลขนะ
จริงๆ
หัวใจยังหนุ่มเนี่ยก็สามารถเต้นได้เหมือนกันนะครับ